สวัสดีครับ ลูกรักครับ ตื่นเช้ามาก็อย่างนี้ครับ มีขี้หูขี้ตาเป็นเรื่องธรรมดาครับ วัวเขาไม่มีมือนะครับ ไม่มีมือ เราต้องเช็ดต้องถูให้เขาสักหน่อยครับพี่น้องครับ มาขึ้นมา เฮ้ย เฮ้ย เห็นไหมแล้ว เห็นไหมครับ เวลาเราจะยกเราก็ต้องลูบข้างล่างอย่างนี้ฮะ ให้เขายก ลูบคออย่างนี้ อ่ะ ขึ้นมา <laughs> งอแง งอแง นี่ก็ได้ อันนี้อายุ 34 เดือนนะครับพี่น้องครับ 34 เดือนจังขนาดนี้ครับ ดูแข้งดูขาครับพี่น้องครับ ซุปเปอร์เคนยาของเราอายุ 34 เดือนนะครับ บางคนพี่น้องหลายท่านก็ถามมาว่า โตเต็มที่จะอายุจักปีว่าซั่นว่า งัวนี่ครับ อายุความสูงของเขานี่ครับ ความสูงจะเต็มที่อยู่ที่ 4 ปีครับพี่น้องครับ แต่ว่าความหนา ความอ้วน ความใหญ่ด้านข้างนี่สิออกไปอีก แต่ว่าถ้าอายุ 4 ปีนี่เขาสิสูงเต็มที่ เพราะฉะนั้นมื้อนี้อายุ 34 เดือนครับพี่น้องครับ เบิ่งแข้งเบิ่งขาเขาครับพี่น้องครับ เบิ่งโตเขาครับ ซุปเปอร์เคนยาจะแข้งขาตรง เหยียดตรงนะครับ ไม่มีที่บิดที่งอครับพี่น้องครับ บ่มีบิด บ่มีหม่องบิดหม่องงอครับ บ่มีหม่องบิดหม่องงอครับ เพราะฉะนั้นแล้ว รอเบิ่งอีก 4 ปีที่เท่าใดนะ ผมเดี๋ยวนี้ผมสูง 170 ครับพี่น้องครับ 170 พี่น้องเห็นหัวผมบ่ครับ พี่ปุ้ยเห็นหัวพ่อไหม เออ ไม่เห็นนะครับ ครับ นี่ครับ ครับ 34 เดือนครับพี่น้องครับ เดือนนี้ครับ ส้นสูงส่ำนี้ละ เพราะฉะนั้นอีก 4 ปี อีกประมาณปี 2 เดือน พี่น้องครับ อีกปี 2 เดือนเขาสิสูงขนาดใด ก็ยังคอยติดตามเบิ่งครับ ติดตามเบิ่ง
อัปเดตทายาท
ฮะ อัปเดตทายาทใช่ไหม ซุปเปอร์เคนยานี่เป็นลูกชายของปาเกียวครับพี่น้องครับ ลูกชายของปาเกียว แม่เพิ่นนี่เป็นแม่ดำ แม่ดำของอาจารย์ธรรมนูญครับ เกิดอยู่สิงห์บุรี แม่ดำของอาจารย์ธรรมนูญนี่ มาจากลูก แม่ดำเป็นลูกสาวเจ้าสัญญโสครับ สัญญโส แล้วแม่ของแม่ดำ แม่ของแม่ของแม่ดำเนี่ยเป็นลูกของ โอ้ เป็นสัญญโสนะครับ แม่ของแม่ดำเนี่ยเป็นสัญญโส แล้วก็พ่อของแม่ดำเนี่ยเป็นลูกของ โอ้ย เป็นดำยุทธโลกครับ สรุปแล้วก็คือ แม่ของเจ้าซุปเปอร์เคนยานี่มาจากสัญญโสบวกดำยุทธโลกครับ ส่วนตัวเพิ่นซุปเปอร์เคนยานี่เพิ่นเป็นลูกปาเกียวครับพี่น้องครับ ลูกปลาเกียวครับ ครับ อันนี้ตื่นเช้า หัวตาตื่นครับพี่น้องครับ เฮาก็เบิ่งรายละเอียดทั่วๆ ไปครับ ตรงสะดือนี่ก็สำคัญนะพี่น้องครับ ตรงสะดือเห็นบ่ครับ พี่ปุ้ยเห็นไหม ตรงสะดือนี่มันจะเป็นเว้าเป็นแหว่งอยู่เนี่ย เราก็ต้องเช็ดต้องล้างทุกครั้งนะครับ ถ้าไม่เช็ดไม่ล้างก็จะมีขี้มีขยะอะไรไปซ่อนอยู่ตรงนี้ ต้องเช็ดต้องล้าง เห็นเนาะ เห็นนะครับ พี่น้องเห็นไข่บ่ครับ เห็นไข่เพิ่นบ่ครับ ไข่ซุปเปอร์เคนยานี่จะเพียงกันนะครับพี่น้อง สองไข่นี่เพียงกัน แล้วปลายไข่นะครับ ปลายไข่อัณฑะเพิ่นนี่ เขาเรียกว่ากระเปาะน้ำเชื้อ กระเปาะน้ำเชื้อครับ ตรงนี้ครับพี่น้องครับ เห็นบ่ครับ พี่ปุ้ยเห็นไหม กระเปาะน้ำเชื้อเขาจะสมบูรณ์แข็งแรงกลมนะครับพี่น้องครับ กลม กลม เพราะฉะนั้นน้ำเชื้อเขาถึงแข็งแรงนะครับ สองไข่เท่ากันครับ ลงมาเท่ากัน แล้วก็มีกระเปาะน้ำเชื้อ กระเปาะน้ำเชื้อ เพราะฉะนั้นซุปเปอร์เคนยาถึงเป็นน้ำเชื้อที่สมบูรณ์แข็งแรง ตั้งแต่ครั้งที่ 1 ถึงครั้งที่ 9 ครับ ความสมบูรณ์แข็งแรงเท่ากันมาตรฐานตลอด สม่ำเสมอมาโดยตลอดครับ เพราะฉะนั้นถึงบ่มีปัญหาเรื่องน้ำเชื้อครับ มันก็เช็ดถูให้เขาอยู่ประจำ คันเฮาบ่เช็ดบ่ถูเขา งัวบ่มีมือครับพี่น้องครับ งัวบ่มีมือ เพราะฉะนั้นซุปเปอร์เคนยาเนี่ยเพิ่นจึงเอาเขาไปหะฮั้ว เขาเอิ้นว่าแต่งเนื้อแต่งโต เพิ่นเป็นบ่าวแล้วเด้ครับ เป็นบ่าวแล้วเพิ่นแต่งเนื้อแต่งโตเอง คือคนเฮานี่ครับ เป็นสาว 18 ปี 20 ปี เป็นสาวเป็นบ่าวกะเบิ่งเจ้าของเองเป็นละ งัวคือกัน งัวเขา 24 เดือนขึ้นไป เขาก็เริ่มแต่งตัว
แล้วเบียดหูสิคะ เบียดหูวันนี้
ครับ ครับ หูเพิ่นครับ
หูกับหาง
หางครับ หาง หางลงฮอดดินครับพี่น้องครับ มันบ่เหยียบครับ ต่ำกว่าดินแล้วครับ หางมันต่ำกว่าดินแล้วนะครับ หางครับ หางแน่นอนครับพี่น้องครับ ซื้อวัวให้ดูหาง ดูวัวให้ดูหาง ดูนางให้ดูแม่ หากจะให้แน่ๆ ก็ต้องดูที่ยายนะครับ เพราะฉะนั้นยายเพิ่นนี่เป็นลูกซันยโส เป็นลูกงัวแดงที่ดังสมัยก่อนแหละครับ เริ่มก่อนหมู่เลยซันยโส ลูกเจ้าซันนะครับ แม่เพิ่นเป็นลูกซันยโส แล้วก็แม่เพิ่นก็มาใส่กับดำยุทธโลก ก็เลยเป็นแม่ดำธรรม จะทำทันธรรมนูญครับ ส่วนเพิ่นก็เป็นลูกปลาเกียวครับ พี่น้องครับ นี่แหละครับ ความสูงเพิ่นครับ ผมได้ยื้อเลยครับพี่น้อง ยื้อแล้วเด้ <laughs> ได้ยื้อแล้วครับ เห็นไหม ชัดเจนเนาะ นี่ครับคือความสูงปัจจุบันครับ นิสัยดีครับพี่น้องครับ ตะกี้ผมบ่ฮู้จักนะครับ เล็บน้อยคือหยัง เลี้ยงงัวมาแต่เกิดก็แม่นอยู่ แต่บ่ฮู้จักเล็บน้อย ไปหาซื้องัวนี่ ถามเพิ่นว่างัวเพิ่นฮ้ายบ่ เตะถีบบ่ ล้างได้บ่ เพราะว่าผมซื้องัว ผมอยากล้างได้ ความคุยของนายฮ้อยสมัยเก่าเพิ่นก็ว่า งัวเพิ่นคุ้นหลาย ฮู้หลาย ล้างได้ฮอดเล็บน้อยว่าซั่น นี่เล็บน้อย ครับ เล็บน้อย นี่ครับ เล็บน้อย ก็ต้องระมัดระวังแหน่ครับ เพราะงัวเพิ่นล้างได้แค่เล็บน้อย เพราะฉะนั้นผมมาเลี้ยงงัวผู้พ่อพันธุ์ คุ้นทุกตัวครับพี่น้องครับ แต่ว่าเฮาก็ต้องระวังเด้ ว่าบ่แม่นบ่ประมาท เพราะบางเทื่อเขาก็บ่รู้จักว่าเฮาหยอกเฮาบายนะครับ เพราะงัวนี่มันมีการฉีดยา การฉีดยามี มันตื่นการฉีดยาครับ นี่ครับ คุ้นครับพี่น้องครับ สำบาย นี่นะครับ หางมันก็จั่งซี้ล่ะ หางใหญ่ครับ หางใหญ่ กกหางนี่ใหญ่ครับ กกหางแข่พี่น้อง กกหางแข่ หางใหญ่ ปิดก้นครับ ปิดก้น บ่มีขี้ บ่มีขี้ครับ หางเพิ่นนี่ ปิดก้น ครับ